4 ประตูยกสูงนะครับเกรด M ก็จะมีระบบตัวหนึ่งคือระบบ ADAS ระบบตัวนี้ทำงานควบคู่กับกล้องคู่หน้านะครับคอยตรวจจับวัตถุและเส้นหน้ารถช่วยเตือนก่อนการชนรถจะสามารถขับขี่เองได้เร่งเครื่องเองชะลอความเร็วโดยที่เราแค่ประคองพวงมาลัยอย่างเดียว และในวันนี้นะครับผมอยู่กับเจ้า Isuzu DMAX HI-LANDER 4 ประตูยกสูงนะครับเกรด M ตัวนี้นอกจากหน้าตาที่เปลี่ยนใหม่สวยงามตามแบบที่เห็นนี่เลยนะครับปี 2024 ยังมีฟังก์ชันอะไรใหม่ๆหรือออปชันอะไรที่เพิ่มเติมมาบ้างซึ่งมีทั้งระบบความปลอดภัยแบบรอบคันในวันนี้ผมจะมารีวิวทุกฟังก์ชันให้ดูเลยครับ ก่อนที่เราจะไปทดลองขับขี่จริงนะครับเดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันออปชันภายในก่อนนะครับตัวนี้เริ่มจากพวงมาลัยเลยเป็นแบบหนังนะครับจับก็กระชับมือนะครับเดินด้วยด้ายสีเทาสวยงามเลยแล้วก็ด้านซ้ายนะครับเป็นปุ่มมัลติฟังก์ชันควบคุมเครื่องเสียงนะครับเป็นบลูทูธรับโทรศัพท์วางโทรศัพท์ได้ด้านขวามือที่เห็นอยู่นี้คือปุ่ม Adaptive Cruise Control นะครับเอาไว้ควบคุมความเร็วอัตโนมัติแล้วก็หน้าจอนะครับเป็นแบบ Integrated MID ขนาด 7 นิ้วนะครับเป็นกราฟิกสวยงามคอยแสดงผลการขับขี่หลายรูปแบบนะครับเราสามารถเลือกได้ตามที่เราชอบได้เลยนะครับในส่วนของแดชบอร์ดด้านหน้าก็จะเป็นเครื่องเสียงนะครับInfotainment ขนาด 9 นิ้วแบบสัมผัสนะครับตัวนี้ไม่ว่าจะองศาของล้อเลี้ยวรถนี่ก็จะมีองศาหมุนตามในส่วนของจอ display ด้านหน้าตัวนี้ครับจะเชื่อมต่อกับจอ MID นะครับข้อมูลจะ sync หากันเรียบร้อยแล้วตัวนี้นะครับแล้วก็เกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด ยังมีที่หลังพวงมาลัยเป็นเกียร์ Paddle Shift ด้วยเราสามารถเปลี่ยนเกียร์ได้แค่ปลายนิ้วสัมผัสครับเพิ่มความสปอร์ตและความมันในการขับขี่ได้ซ้ายลดเกียร์ขวาเพิ่มเกียร์นะครับเดี๋ยวเราไปดูฟังก์ชันระบบ ADAS เลยนะครับแล้วก็ระบบ Adaptive Cruise Control กันว่ามีการทำงานยังไงและดีแค่ไหน ตามไปดูกันเลยครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของระบบ Adaptive Cruise Control นะครับหรือระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันนะครับทำงานควบคู่กับกล้องคู่หน้าผมจะทำการกดเซตที่ปุ่ม Adaptive Cruise Control นะครับตัวนี้1ที่นี่คือระบบเตรียมพร้อมที่จะเข้าทำงานแล้วแล้วกดที่เซตบวกนี่ครับความเร็วปัจจุบันจะอยู่ที่60นะครับเดี๋ยวผมจะเซตที่ความเร็ว เพิ่มเป็นสัก90โดยที่เท้าผมจะเอาออกจากคันเร่งและเบรกนะครับตอนนี้รถเร่งเครื่อง ด้วยความเร็วที่ผมตั้ง นะครับตอนนี้ประคองแค่พวงมาลัยอย่างเดียว เดี๋ยวเรารอดูเจอรถคันข้างหน้าเมื่อไหร่มันจะชะลอให้เองไหมเดี๋ยวรอดูกันครับ ซึ่งความห่างจากวัตถุคันหน้าสามารถตั้งได้3ระดับนะครับก็คือขีดตามหน้าจอเลย1ขีดคือสั้น2ขีดคือกลาง3ขีดคือระยะห่างหน่อยนะครับสามารถตั้งความห่างจากคันหน้าได้นะครับรถเริ่ม ตรวจเจอปุ๊บจะเริ่มชะลอความเร็วให้เริ่มชะลอแล้วครับเห็นไหมครับ ชะลอความเร็วตามรถคันข้างหน้านะครับ ตอนนี้ความเร็วลงเหลือ 70 60 ก็คือคันหน้าเขาวิ่งประมาณนี้นะครับเราก็จะชะลอเองเห็นไหมครับชะลอไปเรื่อยๆก็จะวิ่งตามคันหน้าไปเรื่อยแต่กรณีที่เราจะเร่งแซงหรือเราจะเปลี่ยนเลนแซงเขาก็ไม่ต้องเหยียบคันเร่งนะครับ แค่เปิดไฟเลี้ยวแซงปุ๊บรถจะเร่งความเร็วให้ไปที่ความเร็วที่เราตั้งไว้ นี่สะดวกสบายครับ กรณีที่ลูกค้าต้องการจะกลับมาควบคุมรถด้วยตัวเองนะครับ เราทำง่ายๆเลยแค่แตะเบรกนิดเดียวครับนี่ครับระบบยกเลิกแล้วเราก็ควบคุมรถด้วยตัวเองได้เลย ง่ายๆ หากจะกลับมาใช้ระบบแบบเดิม เราก็ไม่ต้องกดเซตใหม่ให้ยุ่งยากกดที่ปุ่ม resume ตัวนี้นะครับ ทีเดียวปุ๊บยกเท้าออกได้เลยครับ ระบบกลับมาทำงานอัตโนมัติแบบเดิม ง่ายๆเลยครับฟังก์ชันที่ให้มา ระบบ Adaptive Cruise Control พร้อมฟังก์ชัน Stop and Go นะครับ ระบบตัวนี้ทำการขับขี่ตามคันข้างหน้า พร้อมชะลอความเร็วให้แบบอัตโนมัตินะครับ หยุดนิ่งได้ที่ 0 กิโลเมตรภายใน 2 วินาที ถ้ารถข้างหน้าออกตัวก็สามารถออกตัวตามคันหน้าได้นะครับ ที่เราขับทางไกลๆเกิดอาการ เมื่อยล้าเหนื่อยล้า อาจจะมีการหลับในเนาะรถมีการเปลี่ยนเลนเมื่อไหร่ครับความเร็วที่ 60 กิโลเมตรขึ้นไป จะเป็นเสียงเตือนอย่างนี้ นี่นะครับแล้วหน้าจอแสดงบอกว่าคุณกำลังออกนอกเลนนะ ทุกการขับขี่เราก็จะเหมือนมีเพื่อนตลอดทาง อีซูซุที่เป็นเกียร์อัตโนมัติ 6 speed นะครับ ก็สามารถเล่นเป็นโหมด manual ได้ก็คือโดยการตบเข้าหาตัวนะครับ และที่สำคัญในตัวเกรด M ก็จะมี Paddle Shift อยู่ที่หลังพวงมาลัย เอาไว้สำหรับเวลาลงเขาชะลอความเร็วหรือเร่งแซงจากรถคันหน้านะครับ เพื่อให้มันมี speed ในตัวรถนะครับ โดยเฉพาะทางขึ้นเขาครับมาด้วยความเร็วแล้วต้องมาชะลอเนาะรอบมันก็จะลงตัวนี้นะครับ แล้วเราต้องการจะเร่งแซงเนี่ยบางทีเราต้องถ้าเป็นเกียร์อัตโนมัติเนี่ยมันก็จะปรับตาม รอบของมันเองอัตโนมัติ ซึ่งมันอาจจะไม่ทันใจ feeling การขับขี่ขึ้นเขา นะครับแล้วก็โค้งตลอดทาง รู้สึกมั่นใจได้เลยครับ ยังมีระบบ ADAS ความปลอดภัยอีกระบบหนึ่งคือระบบช่วยขณะถอยนะครับ ระบบตัวนี้จะทำงานเมื่อเวลาเราถอยออกจากซองนะครับ แล้วมีวัตถุหรือรถมาในมุมอับ ระบบจะทำการแจ้งเตือนพร้อมลูกศรชี้ทิศทางที่มีวัตถุมานะครับ พร้อมทั้งช่วยเบรกฉุกเฉินให้ด้วยนะครับ ตัวนี้ระบบช่วยตัดกำลังเครื่องยนต์ขณะเหยียบคันเร่งผิดพลาดนะครับกรณีที่เราเหยียบคันเร่งเกิน 30%ขึ้นไป เช่น กรณีที่อย่างเห็นในภาพนะครับ มีกำแพงหรือมีรถอยู่ด้านหน้า เราไปเผลอเหยียบคันเร่งนะครับรถจะทำการตัดกำลังเครื่องยนต์ทันทีรถจะไม่มีการเคลื่อนที่ ยังมีระบบความปลอดภัยตัวหนึ่งนะครับ คือระบบ Blind Spot นะครับคือระบบแจ้งเตือนขณะเราจะเปลี่ยนเลนนะครับมีรถมาในมุมอับตัวนี้จะมีไฟสีส้มๆกระพริบเป็นรูปรถนะครับที่กระจกด้านข้างซ้ายและขวานะครับคอยแจ้งเตือนรถที่มาในมุมอับ ฟังก์ชันทั้งหมดนี้ก็คือระบบความปลอดภัยที่มีอยู่ใน ISUZU DMAX เกรด M นะครับระบบความปลอดภัยของ Isuzu ยังมีอยู่มากมายหลายระบบ ซึ่งบางระบบเราไม่สามารถมาทดสอบให้เห็นได้ เพราะเพื่อความปลอดภัยบนท้องถนนสำหรับผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจรถ Isuzu นะครับ4ประตูตัวนี้เรามีดอกเบี้ยพิเศษคือเพียง 0% นะครับสามารถออกรถได้เลยและไม่ต้องเสียดอกเบี้ยนะครับ ท่านใดสนใจนะครับสามารถเข้ามาติดต่อที่ปรึกษาการขายของ Isuzu ลำปางได้ทุกสาขาเลยนะครับ